ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชม NG ริมิคุงกับในเกม Team Fortress 2 นี่เราจะมา เล่น Team Fortress กันนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้นะฮะ Garry's Mod ภาค 2 กับภาค 3 จะตามมาทีหลังนะฮะ คุยเล่นฟังเพลงเล่นเกมนะฮะ ใครอยากเล่นเกมฟังเพลงสนุกมัน แล้วก็ดูผม cast เกมไปด้วย ก็ ผมจะให้ลิงก์ Garena Talk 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 ไว้ในด้านล่างนะฮะ หน้าผมจริงๆนั่นผมไม่บอกหรอก เพราะมันเป็น หน้าที่แท้จริงของผมไม่มีใครรู้ นะฮะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็คอมเมนต์มาได้ ผมจะให้ Facebook แฟนเพจไว้ด้านล่างนะฮะ โอเค เรามากันแล้ว เกมใน Steam อ่ะ คุณจะให้ผมอยู่ฝั่งไหน ติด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 เอาฝั่งนี้ก็แล้วกัน ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นนะ อยู่ด้านนอกนี่เอง โอ้ เล่นยากเล่นเย็นมากเลย นี่เป็นผลของตัวละครตัวนี้นะฮะ มันจะแสดงผลให้เรารู้ว่า เราเล่นตัวไหนได้ดีที่สุด อ๋อเล่นตัวไอ้เกมลิงนี้นะฮะ ผมตายหนึ่งค่าศูนย์นะครับ ได้แล้วครับ สตาร์จัสตินนะครับผมชื่อนี้ ไม่มีเวลาตั้งนะครับ ฆ่าไปแล้วหนึ่ง
The control point is being contested.
นะฮะ งั้นลองตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้นะผม ไม่ค่อยรู้เอาสปายดีกว่า1 วิเกิดนี่ พรางตัวนะพรางตัวเป็น
We have lost the control point.
แค่ไหน พรางตัวเรียบร้อย
Mission ends in 60 seconds.
จำไว้นะครับโหมดพรางตัวนี่ฝ่ายแดงจะคิดว่าเรา เป็นพวกนะ
We have captured the control point.
อุ้ยกลายเป็นสปายเลย รู้ได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ โอ้รูปสวยถ่ายซะหน่อย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อเลยนะฮะจาก
The control point has been captured.
สตาร์ทสตินกลายเป็น มิสเตอร์ MG นะฮะ <coughs> วันนี้นะผม ก็ถ่ายคลิปนะไม่มีอะไรทำ ว่างๆก็ถ่ายเอานะฮะ เนียนก็นิดเดียวนะเพราะผมไม่ได้ทำอะไรเลย เจอละ เดี๋ยว ตรงนี้สองคน
We have lost the control point.
เราต้องเนียนๆนะ ลงสปาย มาเลือกตัวใหม่เลยนะตัวนี้ตัว อะไรนะ
The control point has been contested.
เอาสเกลหรือสเกลอะไรเอาสกังหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
Mission ends in 60 seconds.
เกมนี้จริงๆผมไม่อยากแคสหรอกแต่ว่า เพื่อนผมมันขอบอกว่าถ้าแคสเดี๋ยวจะกดไลค์ให้เยอะๆเลย มันติด Team Fortress มานานแล้ว
Mission ends in 30 seconds.
เอาตัวบาซูก้าแล้วครับ ตัว RPG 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 RPG
Mission ends in 10 seconds.
โอเค เจอแล้ว
We have lost control point.
โอเค
Mission ends in 30 seconds.
ตัวนี้นะฮะมันจะเล่นยากเป็นพิเศษ เป็นพิเศษก็คือมันต้องเล็งแล้วก็ยิงอย่างแม่นยำนะฮะ อย่างเช่นแบบนี้นะ ผมอาจจะไม่ตายก็ได้
Mission ends in 10 seconds.
ก็จะตาย
5, 4, 3, 2, 1.
จบแล้ว
You failed.
โอ้ย แพ้เลยนะครับโอ้ย ก็ไม่รู้เลย โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มจะเปลี่ยนตัวได้แล้วนะครับ ตัวที่ผมไม่เคยเล่นก็คือตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะมันก็เลยไม่เล่น อีกก่อนไหม เอาอะไรดีเอาอะไรดี เอาสี่
5, 4, 3, 2, 1.
วันทำไมไม่รู้นะฮะ กดออกตัวแหละอุ้ยแหละค้างอ๋อ2 1อ๋อ เราต้องรอรีสปาวนะ เอาตัว4
Teleporter coming right up. We have lost control point.
อ๋อแบบนี้นี่เองผมไม่เข้าใจ ตอนนี้เข้าใจละ
We have secured the control point.
อ๋อโดนยิงหลัง ไม่เอาดีกว่าตัวที่ผมชอบก็คือตัวนี้นะมันเห็นสปาย
Alert! The control point is being contested.
ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมผมเสียงเหมือนเด็กๆนะฮะว่า ตอนนี้ผมอายุ14แล้วนะฮะ แต่ว่าผม ชอบทำเสียงเหมือนเด็กบอกว่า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 เด็กมีปัญหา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  เฮ้ย โอเค ตายเบอร์ ค่า2ตาย9 ผมจะถ่ายไม่ค่อยนานนะฮะเพราะ ช่วงนี้ผมขี้เกียจถ่ายนะฮะมัน ทำไมไม่รู้นะฮะ แต่ว่า เดี๋ยวคราวหลังผมจะทำปรับไมค์ให้เสียงดังกว่านี้นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะฮะ ตอนนี้ผมเสียงค่อยนะฮะ เพราะว่าผมเจ็บคอ มันเจ็บคอมันเจ็บคอเย่มันยกออกเย่ปล่อยเอาไว้นานไปด้วยใจถลอก ไม่ใช่แน่นอก แน่นอกเย่ เดี๋ยวนะฮะอันนี้เป็น ตาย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  โอเคเราฆ่าได้5โอ้ยฆ่าได้2
We have lost the control point.
เดี๋ยวลองมันหมอนะฮะผมไม่เคยเลย โอเคหมอมันทำอะไรได้เลย สุกาแคนนอน
We have secured the control point. Alert! The control point is being contested.
ผมไม่ได้ช่วยตัวเองเลยช่วยแต่คนอื่นไม่เอาอะ นี่ต้องเอาตัวที่สุดยอดมากๆนะฮะ ใครในตอนนี้ที่ติดตามผลงานของผมอยู่ และผม ทิ้งกาลิน่า ชื่อกาลิน่าไว้ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาทางแฟนเพจของเรานะครับแล้วคุณจะได้ ลงคลิปกับเราแม้เราไม่ได้ดังอะไรมากมายนะฮะ คุณอาจจะมีสิทธิ์ดังนะฮะถ้าถ่ายกับเรานะฮะ ใครเขาก็เรียกผมว่าพี่นะพี่ไกด์อย่างเงี้ย แต่ก็ ทำไมไม่รู้นะผมรู้สึกแปลกๆนะเขาเรียกผม
We have captured the control point.
โอ้ยแย่งหมดเลย ให้มันได้อย่างนี้สิ อีกแล้วมัน จะชั่วชั่วแล้ว
Mission ends in
ฆ่าตัวตาย
Our control point is being captured.
ฆ่า3ตาย12วันนี้อยากมาเล่นกับผมก็ติดต่อทางเพจได้นะครับ 3 2 1เกมนี้มันมีระยะการเล่นน้อยนะฮะผมก็เลยจบอย่างรวดเร็ว ดาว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  No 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 no
In 30 seconds.
เย้ เลดบอย เดี๋ยวก่อนผมเห็นตัวอะไร เฮ้ยเพื่อนฉันอะเพื่อนฉันอะเพื่อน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  ค่า4ตาย13เก็บไว้กันละ
3, 2, 1. Victory.
เย้ เดี๋ยวถ้าจบอีกเกมนึงผมก็จะหยุดแล้วนะ เพราะผมจะไปทำ Garry's Mod ให้ดู เนียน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 หมอเนียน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 จะเนียนจะเนียนไปไหน อะไรสักแล้ว
3.
โอ้มิสเตอร์วูฟมา นาคุง ชื่อแปลกนะ หลายคนก็ว่าผมเลียนแบบพี่อะไรนะพี่อะไรไม่รู้ชื่ออะไรนั้นนาริมิคุงหรือเปล่า นาริมิคุงใช่ละ ชื่อคล้ายๆนะครับแต่ผมไม่เคยรู้จักนาริมิคุงจนเพื่อนผมมาทักว่า เฮ้ยนาย นายเลียนแบบนาริมิคุงอย่างนี้ไหมมันทักผมแบบนี้นะฮะ แล้วผมก็บอกว่าเลียนแบบตรงไหนชื่อไม่เหมือนกันเลยแล้วเขาก็บอกว่า ไปดูสิ ผมก็เข้าไปแล้วก็เจอชื่อนาริมิคุง Channel แต่ผมไม่เหมือนนะผมไม่มีคำว่า Channel และผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ผมมา cast เกมหรือมาเล่าประวัติเนี่ย ตายไปเลย ค่าสี่ อู้ RPG มาจากไหน RPG เขาเล่น RPG กับเรา RPG ไปไหน ไม่เอาดีกว่าจะเดิน respawn ไม่รู้ผมมาเก็บทำเพื่ออะไร
We have secured the control point.
เรียบร้อยจัดการสองรวดนะครับ ไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน โด ไปไหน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  เรียบร้อยครับค่า7ตา17 ไม่ค่อยโหดนะฮะ
We have lost control
ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้บ่อยนะฮะแต่ก็โหลดค้างไว้ ถ่ายไว้ที่ลึก ต่อหน้านะฮะ เสียดายนะฮะที่อะไรนะ คุณพีไม่ได้คุณพีกับคุณโฟวีไม่ได้มา ถ่ายแคสเกมด้วยกันนะฮะเพราะว่าเขาติดงานนะฮะ เขาไปทำงานพิเศษที่ร้านอาหารนะฮะ เดี๋ยวผมก็ถ่ายกับคุณ เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าอันนี้เป็นความลับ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 
We have captured the control point.
ผมจะสอนนี่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ ยิงพวกเลสแบบโหดโหดได้นะครับ เดี๋ยวก่อนรอมันลงมาก่อน ถ่ายไว้ทีละลึกทีละลึก ผมมีอยู่นี่10 เหรียญนะฮะอยากได้เกมอะไรผมมีข้อเสนอให้เกมแรกก็คือ Ghost Simulator นะฮะกับ Garry's Mod นะฮะ มีแต่2 เกมบอกว่า2 เกม นะฮะ2 เกมเท่านั้น คนเดียวนะคนเดียวคนที่มากดไลค์เพจนะฮะคนที่อะไรนะ คนที่ เดี๋ยวผมสุ่มเอาก่อน เนาะเดี๋ยวผมสุ่ม มันออกยากจังเลย เห็นเบอร์ฮะเห็นเบอร์ spy อะจะ spy อะ spy อะ เมื่อกี้ใครเห็น spy ไหมฮะ อู้เจอเต็มเต็มตาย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  นาคุงสตาร์จัสตินนะ ผมคิดเอาเองนะไอ้จัสตินบีเบอร์ โอ้ baby yeah โอ้ baby yeah โอ้ baby yeah มันร้องเพลงอย่างนี้
Control point is being captured.
มันโอ้ baby baby love ยักขี้ยักขี้แค่เฮียม เฮียมันใหญ่จริงเลย โอ้ไม่ทันนะฮะ มาโชย แล้วก็ได้ นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีก1 นาทีนะฮะอีก1 นาทีเท่านั้น ตอนนี้ผมมีทู300ไม่รู้ จะเอาทำอะไรดี ยิงไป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 นี่ตายก่อนเลย ค่า7ตาย24โอเคนะครับ ไม่รู้นะฮะว่าคุณจะชอบหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ชอบนะฮะ Baby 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 love
Mission ends in 30 seconds.
นะ ไปตาย ต้องแบบนั้น ค่า8แล้วค่า8ยิงไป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 ยิง ยิงไป อย่างนั้นแหละสตาย นะฮะ โอ้เย่ โอ้เย่
Mission ends in alert. The control point is being contested.
จำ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 3 2 1จุ่ม เดี๋ยวเราจะมาทำจังหวะนะฮะ
Alert! The control point is being contested.
โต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 ตึงตึงตึงโตโต อุ้ย นี่เอง เราลองไปสปายปลอมตัวบ้างนะฮะ น่าจะทันอยู่นะฮะ
We have lost the control point.
โอเค6 5 4
5, 4, 3, 2,
1
You failed.
โอ้ fail มัน fail มัน fail ได้ยังไง พวกแกสินะ เราจะมาปลอมตัวกันก่อนเลย จะเป็นเลข3ปลอมตัว ตอนนี้เราก็เป็นสปาย
5, 4, 3, 2, 1.
เราจะเริ่ม
Control point enabled. Move.
เวลาหมดเจอละ นี่ทำไมห้ามเข้าวะ นี่เป็นพวกมัน ลองหัวหมด
We have lost control point.
เฮ้ยนายแค่ตัวเองไม่ได้นะ นี่มันไม่ฆ่าเราครับเพราะเราเป็นพวกมัน นะฮะ ลืมไป ตรงนี้เปิด ตัวที่ผมถนัดละ ตอนนี้มันจะมีข้อเสียตรงที่ไฟมันจะเล็ง ตรงแม่นๆแบบนี้นะ มันพังแล้วก็จะ มันก็จะตายอย่างนี้นะเป็นกฎธรรมชาติ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สวัสดีครับ